เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เป็นนักรบบนโลกออนไลน์ค่ะ เราไม่จับดาบค่ะทุกคนเราจับมือถือเราจับมือถืออยู่ในมือถือนะคะ อยู่คาหน้าแล้วมันจะปับโบ๊ะที่หน้าแล้ว เราเป็นนักรบค่ะ นักรบออนไลน์สายรวยเท่านั้นนะคะทุกคนเราคือนักรบค่ะลุกขึ้นมาค่ะแม้คุณจะง่วงแม้คุณจะฝืนแม้คุณจะกดดันแม้คุณจะทำไม่ได้แม้คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้มีเกียรติ แต่มันคืองานที่มีกิน แล้วที่สำคัญคุณต้องมองไปข้างหลังนะ แม่รออยู่พ่อแม่รออยู่ลูกรออยู่ โอ้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าออนไลน์แล้วมันก็ทุกค่าเลยค่ะมันรอเราอยู่ค่ะมันมีอะไรอะไรอะไรรอเราอยู่เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ลุกขึ้นมาจับมือถือ เราไม่ต้องจับดาบค่ะนะคะ เราไม่ต้องไปฟังไปฟันใครเราไม่ต้องไปสู้รบกับศัตรูค่ะ เราลุกขึ้นมาสู้รบกับตัวเราเองค่ะ เข้าใจไหมคะ เราก็เปรียบเสมือนนักรบนั่นแหละทุกคน มันไม่มีใครหรอก อยากจะจับมือถือมาอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเฮ้ยทั้งสายตาฉันนะคะทั้งเมื่อยแขนทั้งมือนิ้วล็อกเหมือนพี่กระแต ทั้งไหล่ซุดไหล่แข็งไม่มี แต่เรากำลังเป็นนักรบบนโลกออนไลน์ค่ะ เราต้องจับมือถือเราต้องแชร์เราต้องเชียร์เราต้องเชิญ นะกูจะดังไปไหนวะเนี่ย มึงกำลังแบบคือเขิมกำลังพาลูกๆออกรบเพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ไม่มีใครนะคะที่แบบว่านอกจากเขาสำเร็จแล้วแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ยมันดีมากเลยลุกขึ้นมาเราได้ตังค์โอ้มันดีมากเลยคือแบบมันอยู่ในโฟลว์ของการขายดีไปเรียบร้อยแล้วแบบจับมือถือปุ๊บได้ตังค์ได้ตังค์นอนอยู่ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นนะเขาชอบละอันนั้นเขาฟินแล้วทุกคน แต่ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มอ่ะ เราต้องฝืนก่อนไหมเราต้องฝืนก่อนไหมแขนนี่เมื่อยไหมอีแม่นี่ เคยไหมสามร้อยหกสิบห้าวันที่มีจับมือถือฝันไปเถอะนะคะ สามร้อยหกสิบห้าวันอีฉันจับดาบกี่ครั้งเออดาบออนไลน์ก็คือมือถืออีฉันนั่นเอง อีฉันจับดาบฟันทุกวันนะคะ สนใจอะไรใครไหมไม่ นะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำเพื่อใคร แล้วเรารู้ ว่าเราทำทำไม แล้วเรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร ทำไมครูประสบความสำเร็จทุกคน ครูต้องมีตัวรู้ก่อน ว่าครูทำมันทำไม ถ้าทำแล้วมันไม่ ไม่เกิดผลทำทำไมมันนั่งสมาธิอ่ะ ถ้าไม่มีตัวรู้ตอนแรกนะว่านั่งสมาธิสวดมนต์เพราะอยากรวยนี่ไปมาถึงนี่เลยนะมาไม่ถึงนี่เลยนะ ตอนนั้นนะทุกคนอยากรวยแล้วได้ยินจริงๆครูบาอาจารย์นี่แหละเป็นพระนี่แหละทุกคนบอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะภาวนาไปถือศีล รวย เห็นมาเยอะแล้วใครทำก็รวยเห็นมาเยอะมาก อ้าว เท่านั้นเลยทุกคน เสาะหาเลยจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนดีเคยไม่เคย ยังไงเขาซื้อชุดยังไงแล้วเราต้องซื้อชุดขาวไหมใส่ชุดแบบไหนไม่เคยกลัวประหม่าไปหมดนี่ขนาดแค่ไปปฏิบัติก็เหมือนไปสู้รบไหมเหมือนเรากำลังไปสู้รบในสนามรบไหมเพราะเราไม่เคย เราไปสู้กับใครสู้กับใจเราค่ะ แล้วในที่สุดเราก็สามารถรบชนะค่ะทุกคน เราก็ไม่ได้ชนะทุกสนามแต่เราชนะเยอะมากๆเราชนะใจตัวเองทุกครั้งที่เราไปปฏิบัติธรรมเราทุกวันนี้ครูก็ชนะใจตัวเอง ครูเป็นคนตื่นเช้าค่ะตีห้าปกติครูตื่นสวดมนต์ภาวนาของครูอยู่แล้วเป็นประจำมาเก้าปีแล้วนะคะ แต่ครูอ่ะไม่เคยแบบมานั่งแล้วมีครูบาอาจารย์สอนแบบนี้มันเกรงไงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เกรงแบบเกรงตัวนะมันรู้สึกแบบมันเหมือนมันแบบ ทุกคนเข้าใจเนาะมันเหมือนแบบมันบอกไม่ถูกอธิบายไม่เป็นอะแต่ว่า ไม่ได้ฝืนหรือเกรงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่มันรู้สึกแบบเออนะมันจริงจังอะ